การท่องเที่ยวเปิดแล้วนะคะ ประเทศเปิดแล้ว คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวค่ะ ตรงเซ็นเตอร์สตรีทเราตรงเข้าไปไม่ได้นะคะ เขาปิดถนนให้เป็นถนนคนเดิน โอ้ ร้านขาย เจอร้านขายแพนโดล่า แพนโดล่าเหมือนที่เราใส่นี่ค่ะ ที่นี่ก็มีแพนโดล่า แพงพอๆกับทองคำเลยค่ะ ร้านแพนโดล่า เหมือนกันเลย เหมือนที่เราใส่ แพงพอๆกับทองคำเลยค่ะ แต่เป็นของขวัญที่ลูกสาวซื้อให้ พาเดินชมเมืองเขานะคะ เมืองท่องเที่ยวในหุบเขาร็อกกี้ค่ะ จะเข้าฮัดสันเบย์เหรอ นะ สามีอยากจะเข้าฮัดสันเบย์ จะไปช้อปปิ้งอะไร สามีอยากซื้อแว่นตาค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในมอลล์นะคะ สามีจะซื้อแว่นตา แว่นตาหาย เรแบนของเขาเอาไว้ที่รถ จอดไว้โรงรถที่บ้าน แล้วก็ไปนอน ไม่ได้ล็อกประตู มีขโมยเข้าไปขโมยค่ะ อยู่เมืองนอกก็มีขโมยนะคะ เราจะเข้าไปชมในร้านนี้นะคะ ไปดูพวกร็อกค่ะ แล้วก็พวกฟอสซิล เป็นร้านที่เรามาประจำค่ะ ไทยแมสค่ะ ตามมาดูด้วยกันค่ะคุณผู้ชม หินสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เขาทำเป็นตุ้มหูก็มี เป็นจี้สร้อยก็มี เป็นแหวนก็มีนะคะ เป็นกำไลประมาณนี้ค่ะ เป็นพวกเครื่องประดับ หินพวกนี้เป็นหินในรัฐอัลเบอร์ตาของเราเองนะคะ รัฐอัลเบอร์ตาที่มาดามติ้งอาศัยอยู่ปัจจุบันนี้ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาดามติ้งจะพาเดินไปดูซากฟอสซิลนะคะ ฟอสซิลตัวนี้เป็นหอยค่ะ คุณผู้ชม หอยนะคะ ฟอสซิลคืออะไรรู้ไหมคะ ฟอสซิลคือซากสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ พวกหอยปูปลา แม้กระทั่งไดโนเสาร์นะคะ ที่ถูกทับถมไว้ในชั้นหินนานหลายปีก็จะกลายเป็นหินอย่างที่เห็นนี้ค่ะ ซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นมาตั้งแต่บรมยุคอาเคียน เมื่อเกือบ 4,000 ล้านปีมาก่อน เรื่อยมาจนถึงยุคสมัยโฮโลซีน ซึ่งเป็นยุคของพวกเรา ยุคปัจจุบันของมนุษย์เรานี้ค่ะ ของอัลเบอร์ตานะคะ หินพวกนี้แล้วก็ฟอสซิลค่ะ ตัวนี้เป็นปลา เป็นฟอสซิลปลาค่ะ สวยๆนะคะ ราคาแพงนะคะ พวกนี้นี่ 3-4 พันถึง 6,000 ดอลเลยค่ะ บางชิ้น สวยงามค่ะ มาดามติ้งไม่มีปัญญาซื้อหรอกค่ะ มันแพง ซื้อได้ก็แค่แหวนตุ้มหูหรือว่าจี้สร้อยแค่นั้นค่ะ หรือว่าเป็นพวกสัตว์ พวกหมี พวก bear นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ
ตรงนี้คือ town center ของแบมนะคะ Long weekend คนเดินเที่ยวมากเลยค่ะ อากาศกำลังดี สบายสบายไม่ร้อนค่ะวันนี้ ค่ะ ตอนนี้มาดามติ้งอยู่กลางตัวเมืองแบมนะคะ อยู่ตรง center เลยค่ะ เป็น long weekend ค่ะช่วงนี้ คนเดินเที่ยวเยอะมาก เป็นวันหยุดยาว วันชาติของแคนาดาค่ะ ต่อยาวถึงวันอาทิตย์ คนก็เริ่มออกมาเที่ยวเยอะนะคะ บางส่วนเขาก็ออกไปเที่ยวภูเขา เที่ยวแม่น้ำนะคะ ไปปีนเขาก็มีค่ะ มาดามติ้งไปที่ lake แล้ว แต่ว่าไม่มีที่จอดรถเลยกลับขึ้นมา ถนนนะคะ จะให้คนเดินค่ะ ไม่ให้รถวิ่งผ่านนะคะ ให้แต่รถบัสวิ่งค่ะ ให้รถบัสโดยสารประจำทางในเมืองแบมวิ่งได้ แต่ว่ารถนักท่องเที่ยวต้องจอดไว้ที่ที่จอดรถค่ะ ถ้าเรามาตอนฤดูหนาวช่วง winter จะหิมะปกคลุมเต็มเลยค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใส่แมสแล้วนะ มีแต่เราบางทีเราก็เกรงใจเขา เวลาเขาไปในร้านค้าเราก็ต้องได้ใส่แมสใช่ไหม คนมานั่งดื่มเบียร์เยอะ ตอนนี้จะไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะคะ เขาจะเปิดให้คนเดินได้เลยค่ะ จะไม่ให้รถของนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ เขาจะปล่อยให้แต่รถโดยสารประจำทางของแบมฟ์วิ่งได้ค่ะ นะ รถบัสกำลังมา ไม่ไหวค่ะ จะไปเที่ยวจุดไหนก็ไม่มี parking ไม่มีที่จอดรถ เต็มหมดทุกที่เลยค่ะ ก็จะได้ตีรถกลับไปที่ Lake Louise
ฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ